ครับวันนี้ก็ มาสอนลูกศิษย์ครับนอกสถานที่ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ อำเภอบรบือครับผม จังหวัด มหาสารคามครับ ก็สอนอยู่ใกล้ๆกับตลาดนี่แหละครับ ใกล้ๆตลาด แกเป็นแม่ค้าเก่าครับแม่ค้าขายไก่ชิ้น ขายส่งครับผม อยากได้เป็นอาชีพเสริม ก็เลยโทรโดยตรงมาสอนโดยตรงครับวันนี้ อยู่ที่บ้านเลยเนาะ
ที่ว่าตัว
อ่า ตอนนี้ก็เป็นการหยอด
ไม่ลองกัน
ครั้งที่เท่าไหร่ครั้งที่สองครั้งที่สามนะครับ ตอนนี้ ก็ยังไม่เท่าไหร่ ก็ยังเขย่าได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ยังไม่ได้ถึงเจ็ดสิบแปดสิบเท่าไหร่ แต่ก็พอได้ครับผม หยอดแป้งเพิ่มหน่อยเด้อ มันหลุมเยอะครับ มันยังเป็นหลุมเยอะอยู่ครับ มันเป็นหลุมใช่ไหมครับ แป้งไม่ถึงครับผม ต้องเอาเอาแป้งมาหยอดใส่ครับ เอาแป้งมาหยอดใส่
แป้งไม่จะ
แป้งในตัวกาหยอดใส่ ค่อยๆหยอดครับ ค่อยๆหยอด อย่างนี้แหละครับ เวลาเราหัดแรกๆก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันครับ เป็นไหมครับ เป็นเหมือนกันไหมครับลูกศิษย์ทุกคน น่าจะเป็นเหมือนกันนะครับ แบบนี้ เป็นขยับขยังก็สั่นนิดๆ เป็นธรรมดาครับผมครับ แต่ป้าก็หยอดแป้งตรงนี้ด้วยเด้อ มันยังเป็นหลุมอยู่เห็นไหมครับ
โอ้
สังเกตนะครับมันยังเป็นหลุมตรง
พี่ไปเอาเอาไอ้นั่นมาใส่ไหนพี่
นี้ครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ
เอาช้อนมาตักเหรอ
ตรงนี้แหละครับที่มันเป็นหลุมอยู่ พยายามนะครับ พยายามนะครับ พยายามเราหยอด อย่าให้เป็นหลุมเยอะเกินไปตรงนี้ครับ เวลาเราหยอดกะทิลงไปแล้วมันจะทำให้ หวานเกินไป แล้วทำให้แกะยากด้วย เราก็พยายามหยอดแป้งเข้าไปนิดๆหนึ่ง ครับผม ทุกอย่างที่บอกจะเป็นประสบการณ์ทั้งหมดนะครับ
เอาอีกไหม กำลังร้อนเลยล่ะ
พยายามจำเอา
หมดเลยค่ะกินบ่อย กินบ่อยกินทุกวัน
ตัวนี้เป็นชุดสามเตานะครับ ที่นำมาให้เป็นชุดแฟรนไชส์
ออกออกทุกวันกินทุกวันดิ
ค่ะกินทุกเจ้าค่ะ
สามเตา เสร็จแล้วก็ปรับไฟขึ้นด้วยเด้อคุณป้า
มันยังใหม่อยู่มันยังไม่ค่อยหวานเท่าไหร่
ครับ เราก็ต้องปรับไฟขึ้นด้วย เพราะว่าเมื่อกี้เราหลีไฟลง มันร้อนมาก
แล้วเดี๋ยวกำลัง
ยังมือสั่นอยู่เลยค่ะ
<laughs> ยังสั่นยังสั่นครับผม แรกๆเนาะธรรมดาละครับ ทุกคนต้องเป็นเหมือนกันหมด แล้วทำไปแล้วก็ชินเองครับ ตอนนี้ปรับไฟขึ้นหรือยังเอาเดี๋ยวหยอดนั้นไปก่อนค่อยปรับไฟขึ้นก็ได้
เดี๋ยว ให้กลับมา
ครับ โอเคครับ
ออกกล้องนั่นสิต้องมาโทษเลย
ครับ ปรับไฟขึ้นให้พอดีเด้ออย่าปรับไฟขึ้นเยอะ โอเค เดี๋ยวเอาน้ำมันมาเช็ดอีกหน่อยครับผมครับ พอดีมัน ไม่ค่อยเห็นน้ำมันเท่าไหร่นะครับ น้ำมันไม่ค้างเท่าไหร่ ใช้ตัวที่มันหลุมที่มันเยอะๆ มาใส่หลุมที่ไม่มีครับผม ครับ โอเค หยอดได้ เติมแป้งขึ้นมา เนี่ยตรงนู้นนะครับ ที่ผสม ตัวนี้ก็เป็นขนมครกที่หยอดไว้แล้วโอเค <laughs> จะมีไหม้นิดๆครับผม การปรับไฟเรา
มือมือใหม่อยู่
<laughs> มือยังใหม่ครับ ปรับไฟก็ยังไม่นิ่งเท่าไหร่เนาะ เราก็หัดกันไปเรื่อยๆครับผมครับ อย่างนี้แหละ หัดใหม่ทุกคนก็ต้องทำอย่างนี้กันหมดทุกคนแหละ ไม่มีใครเป็นตั้งแต่แรกนะครับ ต้องหัดไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราต้องตั้งต่อสะสมประสบการณ์นะครับ เทคนิคทุกอย่างขั้นตอน ต้องมีการสะสมทำไปเรื่อยๆ ยิ่งขยันทำยิ่งเป็นเร็วครับผม เต็มเต็มหลุมเลยครับ เต็มเต็มหลุมเลย เต็มอีก เต็มอีก อ่า อ่า พอพอเอาเขย่าได้ครับ อ่า ต้องหยอดให้เต็มหลุมทุกหลุมครับ ก่อนหยอด แล้วเขย่า เขย่าทีนี้มันจะออก เขย่าเป็นวง เออ ที่ผมสอน อย่างแรง แรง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 
อ๋อ
เออ แรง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  เออ ให้มันแรงแรง เออ นี่แหละ นี่ได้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 แล้วได้แล้วเอาหยอดหยอดน้ำตาล พยายามอย่าให้โดนขอบน้ำตาล น้ำตาลยังน้อยอยู่นะครับ หยอดน้ำตาลลงเยอะๆด้วย เพราะว่ามันไม่ค่อยหวานเท่าไหร่
จ้ะ
อ่า ทีนี้ก็แป้งมาหยอดตรงที่มันขอบมันไม่โดนแป้งครับ พยายามหยอดให้ได้ทุกหลุมครับผมครับ น้ำตาล ถ้าหลุมไหนลืมหยอดเสร็จเลยครับ ไม่หวาน จืดอย่างเดียวครับผม เค็มแป้งจืดจืด เอาแป้งมาหยอดตรงนี้ด้วยนี่ นี่ครับ ตรงนี้ขอบไม่โดนแป้งเห็นไหมครับ ลองต้องดอหยอดให้โดนให้หมด เออ นั่นแหละ เออ นิดเดียวพอเออ
พอไหมคะ
ให้มันประสานกันพอละ
พอเนาะ
ครับ ให้มันประสานกับตัวแป้ง มันจะได้ออกง่ายๆครับ เวลาเอาออกจะได้ออกเป็นแผ่นเกาะกันครับผม ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้เอง ตอนนี้ก็เพิ่งหยอดได้เบ้าที่สามครับผม ครั้งที่สามนะครับ ครั้งที่สาม สองเตา เตานั้นไม่ได้ใช้ เพราะว่ากลัวทำไม่ทันครับผม ไม่ทัน เตานี้ไม่ได้ใช้ เนี่ย ไม่ได้ใช้เลย เพราะว่า เอาสองเตาก่อน <laughs> แรกๆกลัวกลัวจะเปิดแล้วเขย่าไม่ทัน เดี๋ยวจะวุ่นวายไปใหญ่เลย ยิ่งทำใหม่ๆด้วย ปิดฝาครับ หมุนเตาดูไฟด้วย โอเค
เนาะ
โอเคครับ ได้ได้ ตอนนี้ก็ยังไม่เจอปัญหาติดกระทะเท่าไหร่นะครับ ยังไม่เจอ แต่ อีกสักหน่อยก็คงจะเจอแล้วครับ <laughs> เริ่มอ่อนแรงครับ <laughs> ทำไปเรื่อยก็เริ่มอ่อนแรง อ่า เดี๋ยวมาดูตอนเอาออกครับผมครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาเปิดแล้วครับโอเคนะ
มาไหม มืด
ดูครับ ผลงานโอเคครับใช้ได้ใช้ได้
ของแท้มาแล้วไหม
ก็เกือบไหม้เหมือนกันนะครับตรงนี้นะครับ เกือบไหม้แล้วนะ <laughs> ปรับไฟขึ้นแรงไปหน่อย อ่ะ แกะออกได้เลยครับผม อ่ะ มาดูการแกะครับผม แกะก็ยังไม่ค่อยเป็นกระท่อนกระแท่นเหมือนเดิมแล้วครับ ที่ผมอัดทุกคลิป <laughs> ไม่เป็นกันทุกคลิป กระท่อนกระแท่นกันทุกคลิป อ่า อ่า ถ้ามันออกง่ายก็ใส่แถวสองได้เลยครับผม เหมือนผมบอก โอเค อ่า ถ้ามันออกง่ายอยู่ อ่า มันยังไม่มีการติดกระทะ ออกง่ายครับ อ่า เห็นไหมร่อนทุกกระทะ ยังไม่ติดครับ ช่วงนี้ยังไม่ติดสักกระทะอยู่ <laughs> แต่คลิปที่แล้วติด ติดจนแกะออกไม่ออก <laughs> แกะหยอดรีบครับเอ่อตอนนั้นหยอดรีบมากเลย
ถ้าถ้าถ้าเกี่ยว ไม่เกี่ยวกับเรา แค่เกี่ยวว่าเกี่ยวกับอะไรหรือว่า
อะไรนะครับ
ถ้าถ้ามันติดกับตั้งมันจะเกี่ยวกับอะไร
อ่า ส่วนมากก็เป็นไฟ หยอด
ไปกับความ
หยอดก่อนหยอดตอนไฟร้อนๆ ส่วนมากจะเป็นแต่ไฟร้อน
กระทะ
ไม่ได้สังเกตตอนเวลาไอมันขึ้นนะครับ เวลาไอมันขึ้นน่ะ
ไอ
บางคนก็ไม่สังเกต หยอดไปเลยอย่างเงี้ย มันก็ทำให้ขนมครกมัน
ตกไป
มันสุกเร็วเกินไป มันก็ทำให้กระทะมันร้อนก็ไปหนีบกับกระทะครับ แป้งไปหนีบกับกระทะมากเกินไป ทำให้แกะยาก
เฮ้ยมันเอาไอ้นั้นมาด้วยนะ
เหมือนเราทอดปลาแหละ ทอดปลาน้ำมันร้อนมากเกินไปแล้วทิ้งไปก็ติดกระทะเลย
ก่อนเลยก็ได้ครับ
อ่ะมาดูกระทะนี้
กินเลยค่ะกินเลยค่ะ
กระทะนี้สงสัยจะไฟอ่อนมั้งต้องปรับไฟขึ้นอีกครับเพราะว่าหยอดพร้อมกันเมื่อกี้
เดี๋ยวมันเย็นมันจะอะไรแซ่บ
มะม่วงลูก
ปรับไฟขึ้นอีกนิดนึง
ขนมครกเอก
นี่ครับ ตัวนี้จะไฟอ่อน เพราะว่าตัวนี้ก็จะไฟแรงเกินไป ถ้าตัวนี้ก็ปรับขึ้นอีกนิดนึงก็น่าจะพอดีครับผม แต่ก็ได้เวลาก็ประมาณเกือบ ทิ้งว่าตอนเมื่อกี้ก็ประมาณเกือบสิบนาทีอยู่มั้ง แต่ทีนี้จะสุกก่อนสิบนาทีอยู่ ดูๆแล้วนะครับ ที่จับเวลาไปเมื่อกี้ครับ แต่ก็น่า มันจะร้อนมากเกินไปก็ปรับลงอีกสักนิดหนึ่งก็น่าจะพอดีครับ
มัน
ให้สักประมาณสิบ
ร้อนเหมือนกัน
สิบกว่านาทีนิดๆครับ มันจะได้ไม่ไหม้มาก จะได้เหลืองพอดีไม่เกรียมมาก อ่าครับกระทะ
ออกซะหน่อยเนาะเออ
ครับครับ ต้องลดกระทะลงนี้มันขึ้นไอเห็นไหมครับนี่ ต้องมองดูตรงนี้ครับ ไอมันขึ้นเห็นไหมครับ ถ้าไอมันขึ้นอย่างนี้ใช้ไม่ได้ครับ เราต้องรอให้ไฟมันอ่อนก่อน ให้ให้กระทะมันไม่มีไอนะครับ ไม่มีไอหยอดได้เลย
คนคนเยอะไหมร้านร้านเขาคนเยอะไหม คนเยอะอยู่ไหม ให้ออกมารับงาน
ตรงนี้ก็มาสอนอยู่ที่บรบือนะครับ ที่บอกไปเมื่อต้นต้นคลิปนะครับ จังหวัด มหาสารคาม อ่า ใครลูกศิษย์แถวนี้ก็อยากมาดูก็มาดูได้ครับ ที่ตลาดบรบือเนาะ แกขายอยู่ประจำ แกจะขายพวกไก่ชิ้นด้วยครับผมครับ ไก่สด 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 เป็นชิ้นนะครับ อ่า เรามาดูผลงานนะครับ ถ้าใครอยากมาดู
ลองมาเทนี่
ก็เข้ามาดูได้เลยครับผมครับที่ตลาดบรบือนะครับ
เนี่ย
จังหวัดมหาสารคาม
เทไปสิ
โอเคครับผม ชุดนี้ก็เป็นชุดแฟรนไชส์ครับ มาเหมือนเดิม ชุดเตาก็ชุดสามเตา ถ้าเอ่อลูกศิษย์ท่านไหน สนใจเกี่ยวกับแฟรนไชส์หรือว่าชุดเตาขนมครกแบบนี้นะครับ
ครับแต่ข้างเป็นมัน
ถ้ายังไม่มีนะครับ ก็สั่งได้ครับผมจัดทำให้ได้ อ่าผมจะผมจะทดสอบเบ้าอย่างนี้ให้ให้ด้วยนะครับ มันจะอย่างนี้เลยเป็นแบบนี้เลย ให้ได้ใช้ได้เลย ไม่ต้องมาเผาอีกนะครับ ใช้ได้เลยใช้งานได้เลย แล้วก็ชุดเตาด้วยชุดสายด้วย
ที่มาตั้งใหม่
ชุดสายอย่างนี้ครับผมนี่ชุดสายชุดวาล์ว
ที่มาตั้งใหม่เลยเอาดิ
ชุดวาล์วชุดหัวหัวอยู่ตรงนู้นชุดหัววาล์ว ฝาพร้อมเรียบร้อย ครบชุดนะครับ เป็นชุดมันจะมีชุดหนึ่งเตาสองเตาสามเตามีให้พร้อมเรียบร้อย แล้วก็มีสูตรให้พร้อมเรียบร้อยนะครับ สูตรขนมครกที่ผมจะให้ไป หลีลงให้สุดเลยก็ได้
สุดแล้วเนาะ
ครับหลีลงให้สุด
ยังไม่ดับใช่ไหมสุดแล้วไม่ดับเนาะ
ครับครับไม่ต้องดับหลีให้สุดก็
ไม่ไม่ไม่ถ้าสุดแล้วมันดับไหมคะ เตา
ถ้าไม่มีลมก็ไม่ดับมันจะอยู่งั้นก็มันแหละ พอดีแล้วตัวนี้มันสุก ตัวนี้สุกก็หยอดพร้อมกันได้เลย
จ้ะ
ก็น่าจะสุกพร้อมๆกันนี่แหละครับ ชิมแล้วเป็นยังไงรสชาติ
มันขึ้นมันมันหวานขึ้นมาไหมได้
อ่า อ่าทำแล้วก็ต้องชิมด้วย <laughs> ต้องชิมทุกครั้งครับผม มันจะได้ปรับสูตรให้ถูก
เอา มามามาคน
อ่า บางคนก็หยอดหยอดไม่ได้อะไรเงี้ยครับผมมันจะมีบ้าง เพราะว่า หยอดน้ำตาลน้อยอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะออกรสชาติ ไม่หวานเยอะมันจะออกมันๆเค็มๆ
คน มาลองลองลองตัดสิพ่อ ตาลหวานก็ใส่กะทิ
มีลองจับดูดิ ลองจับลองจับดู
ตัวนี้เพิ่มเพิ่มเพิ่มเกลือแล้วเนาะ
อ่า
เออ
ตัวนี้
จับก่อน
ค่อยปรับเอา
เพิ่มเกลือแล้วใช่ไหม
แต่ว่ามันเนาะ
ผมไม่เรียนอะไรคนคุณนะคนนี้
อ่า
ยังยังเค็มไม่มาก
ใส่
ยัง
เพราะว่าช้อน
มันมันไม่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 เค็มนัว
มันยัง เออ
เขาเรียกว่าอะไร มัน
อืม ชิมดู อืม
เดี๋ยวก็ค่อยค่อยปรับเอา
มันขึ้นมาแล้วครับ มันเริ่มมันขึ้นมาแล้ว
ถ้าถ้ามีควัน
อยากให้มันได้กว่านี้ก็ต้องหยอดกะทิลงเยอะกว่านี้ครับผมกะทิมันน้อยอยู่
อืม
เพราะว่าเวลาเวลาเราร่อนนะครับ เวลาเราร่อน ร่อนแล้วไอ้ตัว ตัวแป้งมันขึ้นมาเยอะ
อ๋อค่ะ
ครับ มัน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 เหลือมันเหลือที่ว่างให้กะทิน้อยเกินไป
โอ้จ้ะ
แล้วเวลาเราหยอดกะทิอ่ะกะทินี่นี่นี่มันก็ยังไม่มันมากเกิน
อันนี้อร่อยนะ
ใส่กะทิเยอะนะ
อันอัน
กะทิเยอะลงไป
อันเมื่อกี้ไม่หวานเท่าอันนี้ อันนี้หวานแล้วก็
แต่ละเบ้า
อันนี้กลมกลม
ขนาดกันด้านเดียวกัน
ใส่มาเท่ากันนะครับ
มันเริ่มจะขึ้นกลมกล่อมไงเพราะเราหยอดได้ไง หยอดกะทิถ้าเราหยอดมันจะขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับเราหยอดกะทิได้ด้วย
อืม
ถ้าหยอดกะทิไม่ได้มันก็
เออ แสดง ต้องกินมาก
มันก็จะอ่อน มันจะมันจะอ่อนกว่ามันนะครับ
อันหนึงกะทิมากอันหนึงกะทิน้อย <laughs> มันก็เลยรสชาติไม่เหมือนกันเนี่ย
ครับ เอางี้กลัวลืมแล้วก็มีกะทิไว้สักกล่องหนึ่งไว้หยอดทีหลังด้วย
โอ้
เวลาเราหยอดหยอดกะทิไปแล้วจะมีกระปุกของมันต่างหากกระปุกกะทิครับผมไว้ไว้ไว้หยอด ให้มันมันเพิ่มขึ้น
โอ้ค่ะ
ครับ อ่าดูนะครับดูนะครับ ทุกคลิปผมจะมีเทคนิคสอนไว้ให้ตลอด
ชิมสุดค่ะ ชิมดูแต่ละมันจะได้รู้ว่า
ก็มีลูกศิษย์อยู่หลายคนที่ผมบอกไว้ครับต้องเตรียมป๋องต่างหากไว้ ไว้ใส่กะทิต่างหากไว้หยอด
ไม่ใหม่
ทีหลังให้มันมันขึ้น
อืม
เพิ่มความมันของตัวขนมครกอ่ะหยอดได้หยอดได้ โอเคแล้วพอดีแล้วหยอดตัวนี้ก็มาเปิดตัวนี้อ่ะหยอดไปเลยหยอดไปเลย ได้แล้ว ร่อนนะครับอย่าลืมนะครับร่อนเหมือนเดิม เขย่าเวลาเขย่าให้ ให้มือสองข้างไปด้วยกันครับผม ไม่ไม่ไม่โยกนะครับมือเขย่าไปด้วยกัน มือเราต้องไปพร้อมกันเออหยอดให้เต็มทุกหลุมเลย โอเคพอพอครับผมครับ ได้แล้วทีนี้ก็ผ้าจับครับผม เขย่าเด้อ ไม่ไม่ได้ขับรถนะแรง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 เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละถูกต้องแล้ว อ่าตักตัวนี้ไปใส่ตักตัวนี้ไปใส่ใส่ตัวนี้นี่ นิดหนึ่งแล้วก็เตรียมเอาเอาอันนี้มาด้วยเตรียมเอากะทิมาด้วย เออตักออกตักไปใส่ ตักเร็วด้วยอย่าตักช้าครับเดี๋ยวกะทิมันจะไม่ลงนะนี่ อ่าพอแล้วแหละเดี๋ยวมันจะสุกก่อนแป้งจะสุกก่อนครับผมระวังอย่าให้แป้งสุกก่อน อ่าเดี๋ยวจะตักซิว อ่าหยอดไปเลยครับหยอดแรงๆทิ้งลงแรงทิ้งลงแรงเอออย่างนั้นแหละเอองั้นแหละนั่นแหละ อย่าน้อยเกินไปครับผมมันจะไม่หวานมันจะไม่มัน อ่าเพิ่มกะทิขึ้นไปมันจะไม่มัน อืมนี่ไหมมันโดนแล้วนี่
ฮะ
มันโดนแล้วนี่ ครับผมต้องหากะทิมาใส่ เอากะทิมาด้วย
ที่ไหนคะ
อ่ะ ตัวกากะทิเออไม่ใช่ไม่ใช่ตัวกาแป้งพูดผิด <laughs> ครับเนี่ยมาหยอดใส่ตัวนี้นี่ อย่าให้พื้นที่มันว่างก่อนครับ ครับ
รีบเอาหอมมาเลยลูก
อ่าไม่เป็นไรใจเย็น หยอดทีละอย่าง ค่อยไปจับมันทีละอย่าง ไม่ต้องไม่ต้องร้อนครับถ้าเราหยอดเสร็จเราใส่ตอนไหนก็ได้ไส้อะ
อะไรลูก
หรือเราจะหยอดแล้วเราจะหยอดเป็นถาดใครถาดมันก็ได้นะครับไส้ หรือจะหยอดเป็นรวมก็ได้แล้วแต่ ถนัด ของแต่ละบุคคล อ่าตัวนี้ก็สุกแล้วครับ
โอเค
อ่าสุกใช้ได้ อ่าใช้ได้ ใช้ได้ครับใช้ได้
ไปที่ไหนนะ
อ่า ค่อยๆแค่ตอนนี้ยังไม่มีกับปัญหาติดกระทะเลยครับร่อนทุกทุกทุกอันเลยครับ <laughs> ยังร่อนทุกอาดทุกถาดอยู่ตอนนี้
เอาที่กระทั่งนี้
ยังไม่มีปัญหาติดกระทะเลยนึกว่าจะมีแล้วเมื่อกี้ยังแต่ยังไม่มี
อะไรก็ ว้ายอย่าว่า
เออยังไม่มี
อย่าว่าอย่าว่า
ยังไม่มีปัญหาติดกระทะเลยตอนนี้ยังร่อนทุกทุกทุกคลิปเลย
นี่เหรอฝีมือเห็นไหมล่ะเห็นไหม
ค่อยยกครับค่อยๆยกค่อยๆแตะขึ้น อ่า
พอ
อ่า โอเค อ่า
โอ้
แกสงสัยแกดู YouTube YouTube บ่อยครับผม
สวยสวย สวย
<laughs> แต่บางคนเนี่ยดึงกระชากออกเลยนะ เข้าเข้าไปลึกแล้ว ยังมาดึงถาดออกมาอีก แทงเข้าไปใหม่ก็พอดี โอ้โหรูหมดเลย ขนมครก เรียบร้อยเลยครับ ออกยากเลยครับ ถ้าได้ดึงตะแกรงออกสองครั้งเนี่ยเสร็จเลย ครั้งที่สองคงเอาเข้าไปไม่ได้ครับผม เช็ดตรงนี้ด้วยครับเนี่ย ตรงนี้ยังไม่สะอาดมันต้องมีคราบครับผม พยายามอย่าให้มีคราบ อย่าให้มีคราบน้ำตาลแล้วเช็ดให้มันสะอาด มันจะได้ไม่มีปัญหาติดกระทะนะครับ เช็ดออกให้หมดครับ คราบน้ำตาล มันจะมีคราบน้ำตาลนะครับ ติดตรงเบ้าอ่ะ เช็ดออกให้หมด อย่าให้มีคราบเด็ดขาดเลยครับ
ตัดตัดตัด
ยังไม่อยู่
จริงแล้ว ไม่เป็นไรเข้ามาแต่
อ่า คลิปนี้ก็
เอ๊ะทำไมไม่มีบุญ
กลัวจะยาวเกินไปนะครับ ก็สำหรับ
แล้วก็มีบุญเลย
ท่านไหนที่เข้ามารับชมก็ขอ อ่า Subscribe ด้วย กดครับ Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ ก็ต้องขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ
เป็นดิน